พอพูดถึงเรื่องเส้นชัยกับระหว่างทางเนี่ยจริงๆแล้วทั้งสองเรื่องเนี่ยมันสำคัญพอๆกันเลยแต่ว่าบทบาทหน้าที่ของเส้นชัยกับระหว่างทางเนี่ยมันทำหน้าที่ต่างกันอย่างเส้นชัยมันเป็นสิ่งที่บอกทิศทางให้กับเราเราควรจะไปในทิศทางไหนแล้วเวลาทำงานเนี่ยในเรื่องเส้นชัยควรจะถูกล็อกอยู่กับที่มันเป็นเรื่องของการล็อกเป้าหมายไม่ใช่วันดีคืนดีก็จะเปลี่ยนเดี๋ยวอีก2วันเปลี่ยนถ้าอย่างนี้มันก็เหมือนกับเป็นการทำไร่เลื่อนลอยนั้นเส้นชัยต้องปักหมุดไว้ล็อกเป้าให้แน่นในขณะเดียวกันเส้นชัยก็ยังบอกอีกว่าระหว่างจุดที่เราอยู่ปัจจุบันกับเส้นชัยเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่เยอะไหมช่องว่างให้ความหมายว่าเราจะต้องเตรียมตัวขนาดไหนเราไม่ได้กำหนดเส้นชัยไว้แล้วก็หวังลมๆแล้งๆที่มันจะไปได้ง่ายนะเส้นชัยบอกว่าต้องฟิตขนาดไหนมีความรู้อะไรบ้างนะนี่คือสิ่งที่เส้นชัยให้กับเราต้องให้มันทำหน้าที่แบบเต็มร้อย เรียกว่าเส้นชัยที่ดีเนี่ยต้องเป็นเส้นชัยที่ทำให้เราได้ขยายตัว <laughs> ไม่ใช่ว่ายื่นมือไปยังไม่สุดแขนเลยได้มาละมันต้องไขว่คว้านิดนึงเป็นเส้นชัยที่ท้าทายทำให้เราได้ขยายตัวได้ยกระดับตัวเองบางเรื่องแล้วก็บรรลุมันจึงจะมีคุณค่าพอระหว่างทางหน้าที่ของมันก็คือมันเป็นการสะสมคะแนนสะสมความก้าวหน้าเพื่อให้เราไปถึงเส้นชัยได้ถ้าเราไม่ใส่ใจระหว่างทางจะทำยังไงก็ได้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่ไม่มีความก้าวหน้าให้เราสะสมเลยจนกระทั่งไปไม่ถึงเส้นชัยประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันต้องเป็นระหว่างทางที่เป็นทิศทางเดียวกับเส้นชัยของเรานะไม่ใช่ระหว่างทางไปอีกทางหนึ่งอย่างนี้ทำให้ตายแล้วก็ไม่บรรลุเป้าในขณะที่เราเดินทางเราควรจะมีความสุขด้วยนะไม่ใช่ว่าเรารอลุ้นไปฉลองชัยมีความสุขเต็มที่ตอนเข้าเส้นชัยเลยในช่วงระหว่างทางเดินไปด้วยความทุกข์ทรมานเนี่ยอย่างนี้ถือว่าเป็นกระบวนการไปสู่เส้นชัยที่ไม่ดี ระหว่างทางต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระหว่างทางเขาเรียกวิธีการทำเนี่ยมันไม่มีวิธีไหนที่ได้ผลตลอดเส้นทางเพราะว่าสถานการณ์ที่เราเจอเหตุการณ์ที่เราเจอในแต่ละช่วงทางเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางช่วงนี้เป็นช่วงแบบคอนกรีตบางช่วงเป็นหลุมบ่อบางช่วงเป็นคลองเป็นบึงอะไรต่างๆวิธีการที่เราเลือกมันจึงต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและเราก็ต้องเรียนรู้ตลอดเส้นทางนะระหว่างเราเดินไปเนี่ยก็ต้องประเมินว่าฟ้าฝนมันจะเกิดไหมนะอุปสรรคมันจะมาเมื่อไหร่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในทุกๆขณะที่เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและเดินไปเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกช่วงจะผ่านฉลุยนะบางช่วงมันเหมือนเป็นจุดที่มีการต่อสู้ระหว่างเรากับอุปสรรคปัญหายื้อกันอยู่พักหนึ่งถ้าเรายังอดทนแล้วก็พัฒนาตนจนกระทั่งเรามีวิธีการจัดการปัญหาเนี่ยเราก็เดินไปสู่ช่วงต่อไปได้ เส้นชัยที่มีคุณค่าเนี่ยในศัพท์ของการพัฒนาตนเขาเรียกว่าเส้นชัยที่มีความหมายแล้วก็มีวายมันมีความหมายต่อชีวิตของเราหรือต่อใครบางคนที่เรารักเราก็จะมีพลังพิเศษชีวิตคนเรานี่มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าอะไรก็แล้วแต่เราคิดทำเพื่อตัวเราคนเดียวเนี่ยบางทีเราจะยอมง่ายพอแค่นี้ละกูจะเหนื่อยอะไรเป็นนักหนาแต่ถ้ามันมีความหมายพิเศษที่ใหญ่กว่าตัวเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อคนที่เรารักหรือเพื่อสังคมที่เรารักในที่สุดเราจะมีพลังในการฝ่าฟันพิเศษทำให้เราไปถึงเส้นชัยที่ยิ่งใหญ่ได้ มันไม่มีความล้มเหลวในทุกสิ่งที่เราทำมันมีแต่เรื่องของการได้เรียนรู้บางครั้งการที่เราไปไม่ถึงเส้นชัยในวันนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงจะไปไม่ถึงตลอดชีวิตเส้นชัยนั้นเราอาจจะกำหนดไว้ไกลเกินหรืออาจจะกำหนดก่อนเวลาที่มันควรจะไปแต่ในขณะที่เราต่อสู้กับการเดินทางเนี่ยสิ่งที่ได้อย่างแน่นอนก็คือการที่เราได้ฝึกน้ำอดน้ำทนความแกร่งของหัวใจได้พัฒนาความคิดบางอย่างได้ยกระดับมาตรฐานบางเรื่องของเราไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถทักษะการเกี่ยวข้องกับผู้คนวิธีคิดในการแก้ปัญหาสุดท้ายเราทำเต็มที่แล้วมันไม่ได้เนี่ยถือว่าได้ประสบการณ์อีกระดับใหม่ของเราเมื่อเราคิดหาเส้นชัยที่เหมาะสมขึ้นในช่วงเวลานั้นแล้วลงมือทำใหม่ทำซ้ำอีกเนี่ยตราบใดที่เราไม่หยุดทำนะไม่ยอมแพ้ชัยชนะจะเป็นของเราสักวันหนึ่งอย่างแน่นอน